หนึ่งสองสาม
ยินดีต้อนรับพนักงานใหม่ทุกคนนะคะ
Okay.
ฉันเข้าใจว่าวันนี้เป็นวันทำงานวันแรก
หนึ่งสองสาม
ไม่เป็นไร ใช้ช้อนก็ได้
หนึ่งสองสาม
อยากกินนะคะ
หนึ่งสองสาม
แรกไง
หนึ่งสองสาม
แรก เลยอาจไม่มี
เอามาเฮ้ยหนึ่งสองสาม
ถ้าไม่มีอะไรแล้ว เชิญแยกย้ายกันไปทำงานได้เลยค่ะ
หนึ่งสอง
แม่บ้านแม่บ้านชื่อขำค้างค่ะ
แม่สตาร์ทแล้ว
งั้นป้าไปทำงานก่อนนะคะ
งั้นแป้ไปทำงานก่อนนะคะ
อดกลั้นสุด
จะสลัดมันออกไปยังไงอะ
อีบัส
เอา ใครกันครับเนี่ย
งั้นป้าไปทำงานต่อเถอะค่ะ
ค่ะคุณลูก
เอา เอา
หนึ่งสองสาม
งั้นป้าไปทำงานต่อเถอะค่ะ
ค่ะคุณลูกหมู
เอา
อ้าว นึกว่าจะเรียก ฉันปีเตอร์ เป็นคนโลกส่วนตัวสูง ไม่ชอบพูดจาเพ้อเจ้อไปเรื่อย แล้วก็ไม่ชอบฟังคนพูดเพ้อจาเยอะๆจ้า
เป็นไงจ๊ะทำงานวันแรก อะไรนะ
หนึ่งสองสาม
เออ ป้ามีขนมมา
หนึ่งสองสาม
ป้าไม่ได้ประจบนะลูก ป้าแค่ให้ของอะไรเล็กๆน้อยๆป้าไม่ได้ประจบนะลูก ป้าแค่ให้ของอะไรเล็กๆน้อยๆไม่ได้หวังอะไรปอบบอกแล้ว
หนึ่งสองสาม
จ้า
หนึ่งสองสาม
จ้า ป้าไปทำงานต่อนะ อย่าลืมล่ะ ถ้าอยากอะไรใกล้
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณมากครับป้า ผมจะไม่ลืมคุณบุญคุณป้าเลยครับ
มันกี่รอบแล้วเหรอฮาวิน
3 2 1
มากกว่านี้ครับ เพื่อความปลอดภัยขององค์กร มากกว่านี้ครับ เพื่อความปลอดภัยขององค์กร และทรัพย์สินขององค์กรครับ มากกว่านี้เพื่อความปลอดภัยขององค์กร และทรัพย์สินขององค์กรครับ
ไม่ทราบว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ของใครเหรอ พอดีว่า
นี่ป้า
เกิด
ฉันไม่ฟัง และฉันก็ไม่ใช่ลูกป้า อย่ามาเรียกแทนตัวเองสูงส่งแบบนั้น ไม่แรงไปหรอก เป็นแม่บ้านทำงานหนักมามากกว่าเจอคำพูดเนี่ย ไม่แรงไปหรอก เป็นแม่บ้าน เจองานหนักมามากมาก มา
ทำไมนะหรอ ก็เพราะว่าป้าเขาเป็นมากกว่าแม่บ้านยังไงล่ะ
โห ป้าเขาเป็นบุคคลที่ทั้งเสียสละ ทั้งจิตใจดีและน้ำอัพมากๆเลยนะครับ โห ป้าเขาเป็นบุคคล
ฟรี
ทำไมต้องหันมามองหน้านะ จริงค่ะ แถมยังมีน้ำใจ
จะไอ
อ้าวนี่ ไม่ได้มองนะ
เป็นไงกันบ้างคะ สนุกไหม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามพวกเรานะคะ แล้วก็กดแชร์ไปเยอะนะ มาทายกันว่าเยอะ แชร์ไปเยอะ
ไม่นัดกันก่อนอ่ะ เอา
แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ